มื้อนี้มาตัดผักกระแยงขาวครับนี่ผักกระแยงขาวนี่ยิ่งตัดยิ่งปงตัดแล้วก็ปงไหมตัดแล้วก็ปงไหมไม่ต้องปลูกซ้ำซากครับผมพื้นที่นี่100
อืม
ตารางเมตรครับผมซื้อมา5 บาทครับ ซื้อมากำนึง
แปลงเนี่ย5 บาท
แม่นนี่ลงทุน5 บาทลงทุนน้อยกำไรมาก
ครับตอนแรกปลูกกันได้พอตีบอกสู้ฟังนะ
ตอนแรกอะผมมาตัดเป็นของสิไหมครับขอทั้งสี่ของสี่สองปล่องนี่สองขอเนี่ย
ครับ อ๋อก็คือเอาเฉพาะหากเลย ครับเฮ็ดจังไดต่อบัดนี้
กาวมานอนน้ำขี้ตมมันสิละครับเนี่ยตอนแรกนี่โรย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 เอาเลยดิ โยนไปเลยโรยโรยก็เอามือแปะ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 ใส่ขี้ตมมันเกิด
ครับ อ๋อ
ผมใส่ปุ๋ยสูตรเสมอครับใส่ข้างหนึ่งกลับมาตัด
ครับ
ตัดแล้วก็ใส่ใส่แล้วก็ตัดแค่นั้นหลังจากที่เขาตัดแล้วประมาณ20 มื้อ
จะขึ้นมาอีก
ขึ้นมาอีกเขาครับกลัวแปลงนี้หมดทั้งปุ่นก็ใหญ่แล้วไล่ขึ้นมา
เพิ่นซื้อจักบาทพอติตอนนี้พ่อ
กำละ 10 บาทถ้าหน้าแล้งนี่หน่อยกว่านี้ยังหน่อยแต่หน้าฝนก็เฮ็ดตรงๆนี่จักหน่อยมันก็คือว่าอุปสงค์อุปทานนะถ้าสำหรับผู้พื้นที่บ่หลายผมแนะนำผักแยงคือมันลงทุนเทื่อเดียวบ่ได้ลงทุนซ้ำซากเฮ็ดจังไดก็ได้ขายครับแม้นราคาตกมันก็ได้ขายคนในพื้นที่กินดีเพราะปกติที่ตัดมือละ1
ครับ
ตารางเมตรพอคือว่ากว้างเมตรหนึ่งยาวเมตรหนึ่งนี่ได้200 บาทถ้าหน้าแล้งนี่ก็มือละ400 500ได้อยู่ถ้ามือละ100ปีหนึ่ง365 วันก็คูณเอาครับ
30,000
แม่นถ้ามือละ200
ครับ60,000
ครับผม
ครับ
ต่อ100 ตารางวาเปลี่ยนความคิดชีวิตเฮาก็เปลี่ยนแล้วสมัยพ่อสมัยแม่ว่าเฮ็ดหลายได้หลายเฮ็ดหน้า100 ไร่ได้หลายแล้วว่าซั่น เบิ่งปุ๋ยเนี้ยขนใส่ว่าซั่นจ้างคนหมดปีก็บ่แล้ว
ครับสวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้ครับ EP นี้นะครับผมอยู่ที่ป่าผักแขยงนะครับเป็นการปลูกผักแขยงสร้างรายได้นะครับ ตอนนี้ผมพาเบิ่งอยู่ในแปลงนะครับพื้นที่แปลงประมาณ100 ตารางวาว่าซั่นพ่อเราว่านะครับเดี๋ยวนี้นะครับสิพาเบิ่งวิธีการปลูกผักแขยงสร้างรายได้สร้างรายได้แบบใดปลูกจังไดปลูกแล้วเอาไปขายใส่รวมถึงเทคนิคต่างๆนะครับไปดูกันครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 ผม
แนะนำตัวได้พ่อขอบคุณเด้อ
สวัสดีครับผมพ่อใหญ่ตีบนายณัฐพลโสภาทีครับอยู่บ้านดอนกอย ตำบลหนองอีเถาอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ปกติเพชรยังอยู่ตอนนี้
มื้อนี้มาตัดผักกระแยงขาวครับนี่
ผักแขยงขาว
ผักกระแยงขาวผักกระแยงนี่ มีสองสายพันธุ์นะครับ
ครับ
อันหนึงสีก้านแดงแดงจังหน่อย
อืม
แต่ว่าเป็นพืชที่อายุสั้น
ครับ
ต้นนั้นต้องใส่อาศัยเมล็ดปลูก
ครับ
แต่ว่าอันนี้ผักกระแยงขาวนี่ยิ่งตัด ยิ่งปงตัดแล้วก็ปงไหมตัดแล้วก็ปงไหมไม่ต้องปลูก
อืม ครับ
ซ้ำซากครับผมบ่ต้องปลูกดูบ่ต้องปลูกบ่อย
มี สอง สายพันธุ์
แม่นครับผม
เราพอตีคือได้เอาสายพันธุ์นี้มาปลูกนี่
ไอสายพันธุ์นี่มันทนทานครับ
อ๋อ
แล้วก็ให้ผลผลิตสูง
ครับตลาดต้องการ
ความต้องการ ดีมานหลายซัพพลายหน่อย
พอตีปลูกไรปานนี้นี่
ก็พื้นที่นี่100 ตารางเมตรครับ
ครับ100 ตารางเมตร
ครับผม
บ่พองาน
นี่ บอครับนี่
ครับ
คือว่าเฮาปลูกนี่เฮาสิเริ่มขยายพันธุ์ไปอีก
อืม
ตอนนี้ปลูกพันธุ์ก่อน
ครับตอนนี้คือกำลังสิเก็บไปส่งลูกค้า
แมนครับผม
ครับผมอ่ะพ่อเก็บไปนำแล้วเราก็บอกกันไปนำเนาะ
ครับผม
ครับ ปลูกโดนมาได้พ่อได้ถึงได้ซ้ำนี่
ตัวนี้
จักเดือน
ปลูกได้3 เดือนแล้วครับ
ครับ
3 เดือนเฮาก็ ขยายไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยอัน ยามเฮา ตัดนี่แม่นบ่
ครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเฮาเอามีดปาดเอารถ
มีดสาวเอาเลย
บ่ได้ มีดสางเอาเลยครับ
เอาเกี่ยวจั่งซี้เลยบ่พ่อ
เกี่ยวมีดอิหยังก็ได้ครับ
ครับ
เพราะว่า มันจัง เนี่ยมัดเดี๋ยวเขาก็
อันนี้คือได้แล้ว1กรัม
อันนี้เอาไปแต่งมัดเป็นกำสิครับเพราะว่าเขาต้องไปแต่งอีก
อ๋อแต่ว่าอันนี้บ่ทันได้ไปขายเลยบ่ครับ
บ่ครับบ่
จะสิเอาขึ้นไปแต่งเทิงอีก
เขาต้องไปทำความสะอาดที่ยังอีกเขาจะไปตัดนี่
อ๋อ
ส่วนเนี่ย
ครับ
ส่วนที่ตัดทิ้งนี่ เอามาโรยปลูกแล้วก็เอามาแปะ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 นี่
ครับ
ขยายพันธุ์ได้ครับ
ปลูกเทื่อเดียวเลยต่อกัน
แมน
ปลูกครั้งเดียวนะครับแล้วก็สร้างรายได้ได้ตลอด
ส่วนนี้ แมนส่วนนี้ที่เขาตัดออกนี่สามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้
อ๋อไอ้พวกป้องพวกหยังนี่ก็ปลูกก็ติดเลยแม่นบ่พ่อ
ครับผม แมนครับ แมนเนี่ย
ครับ
เพราะว่าคนจะกินแต่ส่วนเนี่ย
ครับ
ส่วนนี้เพิ่นสิตัดทิ้ง ผู้ใดซื้อไปเนี่ยสามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้
อ๋อที่มันมีรากจั่งซี้บ่พ่อ
แมนครับผม
ครับแสดงว่าพ่อตีบตอนปลูกที่แรกพ่อตีบก็เอา
เนี่ย
ท่อนพันธุ์หรือว่าอิหยังมาปลูกแม่นบ่
ผมซื้อมา5 บาทครับ ซื้อมากำนึง
แปลงเนี่ย5 บาท
แมนนี่ลงทุน5 บาท
<laughs>
<laughs> ลงทุนน้อยกำไรมาก
ครับ
<laughs> แต่ว่าต้องใช้เวลาขยายหน่อย
เรา ครับลงทุน5 บาทตอนแรกปลูกจั่งใดพ่อตีบเว้าสู่ฟังแหน่
ตอนแรกอะ ผมเอามาตัดเป็นของสิครับขอทั้งสี่ของสี่สองปล่องนี่สองขอเนี่ย
ครับ อ๋อก็คือเอาเฉพาะรากเลย ครับ เฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้พ่อ
กะเอามานอนน้ำขี้ตัวมึงสิละครับเนี่ย
ได้ปลูกระยะห่างจั่งใดบ่พ่อ
กะ
ตอนแรก
ตอนแรกนี่โรยเอาเลยดิ
ครับ โยนเลยบ่ล่ะ
โยนไปเลยโรยก็เอามือแปะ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 ใส่ขี้ตมมันเกิด
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็ตัดไปขายน้ำขยายพันธุ์น้ำตัดไปขายน้ำขยายพันธุ์น้ำ
ครับ อันใดเราแต่งออกเราก็เอามา
ขยายพันธุ์เมียนครับ
ปลูกต่อ เริ่มจากเงิน5 บาท
5 บาทครับ
ครับ
ลงทุนน้อยกำไรมาก บ่ต้องลงทุนสับสากบ่ต้องลงทุนดูครับผมอันนี้
ครับ แล้วเราตัดจั่งซี้มันเกิดขึ้นอีกบ่พ่อ
กะหลังจากที่เขาตัดแล้ว
ครับ
เขาต้องเอามือเหยียบแปะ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 ครับ
อ๋อแบบคือขยำๆจั่งซี้ได้เลย
แมนครับ
ครับ
ยำเอาปุ๋ยโรย กะ10ประมาณ20 มื้อ
ก็ขึ้นมาอีก
ขึ้นมาอีกเขาครับต้นนี้ได้
อ๋อ
อาทิตย์นึงเนี่ยล้อมแหลมเนี่ย
อ๋ออันนี้คือพ่อก็ตัดไปแล้ว
แมน
มีทั้งหมด1 2 3
หาแปลง
5ล็อก5แปลง
แมนเอากะสิตัดไปเรื่อยๆกลัวแปลงนี้หมดทั้งปุ่นก็ใหญ่แล้วไล่ขึ้นมา
ครับ
หน้าฝนนี่เขาบ่ปลูกหลายครับเพราะว่าอยู่ไสก็มีผักแต่ว่าหน้าแล้งเขาจะขยาย
อืม ครับ
เป็นเกือบไร่หน้าฝนนี่อยู่ไสมันก็มีผัก
ครับผม
ความต้องการมันก็บ่ค่อยหลายปานใดครับแต่ว่าหน้าแล้งนี่
ครับ
ความต้องการหลาย
อืม
คนปลูกหน่อย
แล้วเราปลูกงามๆจั่งซี้เห็นพ่อตีปลูกงามๆจั่งซี้ผมเป็นพุ่มจั่งซี้ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่
กะอันนี้ผมใส่ปุ๋ยสูตรเสมอครับ
ครับ
กะสีประมาณ ได้เก็บเกี่ยวนี่ทีเดียวใส่ทีเดียว
อืมใส่แต่ตอนแรกที่พ่อว่าเนาะ
แมน
เอา
ใส่ข้างหนึ่งกลับมาตัด
ครับ
ตัดแล้วก็ใส่ใส่แล้วก็ตัดแค่นั้น
มันมีโรคมีเพลี้ยมีหยังบ่พ่อนี่
ส่วนมากสิบ่ค่อยมีครับ
ครับ
มันสิมีแต่กรณีที่ผู้ใดปลูกผักกระแยงเด้อ หนึ่ง ถ้าผักจังซี่ห้ามเอาปุ๋ยหว่านครับ
อ๋อห้ามถ้ามันขึ้นมาที่เราห้ามหว่าน
ห้ามเพราะว่ามันสิไหม้ยังบิน
อ๋อ นี่นะครับที่ใหม่
แม่นครับเพราะความเข้มของปุ๋ยมันสิลวก
ครับเฮ็ดให้ผักลวก
เฮ็ดให้ยอดมันลวก
โอ้หอมเนาะ
แม่นครับคือห้าม
<laughs> ครับ
แต่ว่าถ้าตัดแล้วนี่เฮาแปะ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 ให้มันเรียบๆแล้วเอาปุ๋ยโรยเลยครับถ้าตัดอย่างเดียวครับ อันนี้บ่ยาก
อ่ะพอตัดต่อ
ครับผม กำหนึ่งนี่แต่ละพื้นที่นี่บ่คือกัน
ครับ
แต่ว่าที่เฮาตัดไปนี่
คือเอากำมือของนี่เป็นหลักนะพ่อเนาะ
แม่นครับกะที่ให้ผู้เพิ่นชำนาญไปแบ่ง
ครับ
ให้แม่บ้านเราไปแบ่งแต่ว่าเฮามีหน้าที่ตัดซื่อๆพอมีหน้าที่ตัดซื่อๆ
ปกติปฏิมาเก็บไปก่อนนะครับเนาะ
ครับผมเฮามาเตรียม
เก็บไปเราจังสิเอาขึ้นไปตัดแต่ง
แม่นครับ
อยู่เทิงบ้านอีกเที่ยนึง
เฮามาเตรียมสินค้าไว้ให้ผู้
ครับ
แม่ค้าเพิ่น
อันตั้งแต่เก็บมาตั้งหันฮอดนี่ได้หลายปานใดแล้วพ่อนี่ได้จักกำแล้วนี่
เนี่ย
ครับ
ตารางเมตรละ200
200 กรัม
200 บาท
อ๋อ
คือว่ากว้างเม็ดหนึ่งยาวเม็ดหนึ่งนี่ได้200 บาท
ตารางเมตรละ
200 แม่น
200 ขั้นตัดหมด
แม่น
ครับโอ้
ปกติที่ตัดมือละ1 ตารางเมตรพอ
เอาบ่หลายตัวคั่น
บ่แต่ละมือบ่หลาย
ตารางเมตรกับเมตรคูณเมตร
แม่นความยาวนี่ซ้ำเม็ดหนึ่ง
<laughs> ครับ
ก็ได้ 200เงิน
ได้แล้ว200 บาท
ถ้า200 บาทนี่
เอาขันเอาออก100 ตารางวาสิบ่
ห่วยมันตัวพอถ้าหน้าแล้งนี่ก็มือละ400 500ได้อยู่
โอ้หลายตัวละ
แต่ว่าหน้าฝนนั่นคือว่า ความต้องการมันบ่หลายคือหน้าแล้ง
ครับ ครับ
เพราะว่า หน้าแล้งนี่ มันมีโซนเฮ็ดผักได้กับเฮ็ดบ่ได้
อืม
ครับผม
ครับ
มันก็เลยขายดีกับอีกอย่างหนึ่งลืมบอก ผักแขยงนี่ อย่าให้ถอกดอกเด้อพี่น้อง
อ๋อดอกมันคือสีม่วงเนี่ยเนาะเป็นยังไงพ่อ
ถ้าถอกดอกมันจะต้นเถาแห้งตาย ถ้าบ่ได้ขายเนี่ยก็คือตัดออกให้เรียบให้เขาปรุงใหม่
ครับ อ๋อถ้าบ่ได้ขายก็คือ
มันสิแข็ง
ตัดถิ่มซะ
แม่นครับ
ครับให้มันโป่งใหม่ดีกว่า
ตัดทิ้งเลย แม่น
พ่อตีบตัดมือหนึงนี่เอาไปไล่ปานใดเนี่ยพ่อ
ก็สิประมาณตีเป็นเงินก็สัก200พุ่นล่ะ
อืม
จังสิอันกาถึก
ครับ
เพราะว่าอันแนวเพิ่นไปอัน ตัดไปแบ่งอีกเนาะ
ครับ
เอาง่ายๆมื้อละ200ไป
ครับ
นี่คือว่าคือรายได้ส่วนที่ผักแขยงนี่ ถ้าสำหรับผู้บ่อยากปลูกหลายผู้พื้นที่บ่หลาย ผู้ต้องการ รายได้ที่ ทุกมื้อ ผมแนะนำผักแขยงคือมันลงทุนเทื่อเดียว บ่ได้ลงทุนซ้ำซาก
ครับ
บ่ได้ ลกขึ้น แล้วซื้อในมาปลูกใหม่ลกขึ้นแล้วซื้อในมาปลูกใหม่ ผมแนะนำผักแขยงครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งตามประสบการณ์ที่ผมขายอยู่ในท้องตลาดเนี่ย ปลูกผักท้องถิ่น
อืม
คนในพื้นที่กินดี
ครับ
คนในท้องที่กินดี เฮ็ดจังไดก็ได้ขายครับแม้นราคาตกมันก็ได้ขาย มันมีช่วงราคาตกราคาสูงราคาแพงราคาถูก ผักมันนี่ จากประสบการณ์ขายของ10 กว่าปีครับ
อืม
นี่
ครับ
บ่ต้องไปปลูกพืชต่างถิ่น พอแต่ปลูกพืชต่างถิ่นล่ะ เคยเห็น คนกินแล้วมันบ่คุ้นลิ้นคุ้นรสคุ้นชาติ ได้กินเทื่อเดียวก็ได้ขายเทื่อเดียว เขาก็
ครับผม
การค้าขายมันก็ยาก
แสดงว่าข้อดีของมันนี่ก็
แม่นครับ
น่าจะในเรื่องของการขายง่ายในพื้นที่เราเนาะครับเนาะ
แม่นครับเพราะว่า มันเป็นพืช เป็นผักที่ใส่พวกอ้อมพวกหยังจังซี่นะ
ครับ เพิ่นซื้อจักบาทพ่อตีบจั่งซี้ คันออกจากหน้าสวนเรานี่
ถ้าหน้าแล้ง 10หน้าแล้ง10หน้าฝนนี่หา
10ต่ออิหยังต่อกำหรือต่อหยังพ่อ
กำละ 10 บาท
ป๊าดกำละ10 บาทเลยบ่
แม่นถ้าหน้าแล้งนี่เนี่ย
อืม
เพิ่นสิแบ่งออกหน่อยกว่านี้จักหน่อย
ครับ ครับ โอ้
นี่แต่หน้าฝนก็เฮ็ดตรงๆนี่จักหน่อย
<chuckles>
มันก็คือว่าอุปสงค์อุปทานนะ
ครับ
นี่แหละ
แต่กี้เพิ่นว่าอั่นอิหยังเกาะพ่อ
เฮ็ดหลายได้หลาย
ครับ
ซุมื้อนี้บ่จำเป็นต้องเฮ็ดหลายเฮ็ดหลายได้หลายหมายถึงหยังเฮ็ดหลายแต่ว่าพื้นที่ ต้องทำจำนวนมาก แต่ว่าเมื่อทำมากพื้นที่มาก การลงทุนก็มาก รายจ่ายก็มากแต่ว่ารายรับหักรายจ่ายแล้วบ่ได้หลาย
อืม
แต่ว่าอันเนี้ย ลงพื้นที่หน่อยครับ ลงทุน ถ้าบ่รีบบ่ร้อนเนี่ย5 บาท 10 บาทนะเอามาขยายพันธุ์เอา 2-3 เดือนก็เต็มแปลงครับ
อืมแม่นเนาะ
แม่นเฮาบ่ต้องไปรีบ
ครับ
สมัยพ่อสมัยแม่ว่าเฮ็ดหลายได้หลาย
ครับ
เฮ็ดนา100 ไร่ได้หลายแล้วว่าซั่น เบิ่งปุ๋ยเนี้ยขนใส่ว่าซั่น
<chuckles>
<laughs> จ้างคนหมดปีก็บ่แล้ว
เอาคันตีเป็นเงินพ่อตีบไอ้แปลงนี่ได้จักบาทนี่ คันตัดหมดนี่
แปลงนี้บ่ครับ
ครับพื้นที่100 ตารางวาเรานี่ล่ะ
ถ้ามื้อละ100ปีหนึ่ง365 วันก็คูณเอาครับ
30,000
แม่นถ้ามื้อละ200
ครับ 60,000
ครับผม
ป๊าด
ต่อ100ตารางวา
โอ้
นี่นะครับ เปลี่ยนความคิดชีวิตทั้งก็เปลี่ยนแล้ว
ครับ ว่าแต่อั่นขายได้
เมียนครับ
เราขายยากบ่พ่อจั่งซี้เราไปขายในตลาดจั่งซี้
อันนี้ บ่ได้ยากครับพอไปหยังว่าติ หน้าปูหน้าปลาหน้าหยังสิมันขายง่าย มันเป็นพืชที่คนเฮาต้องการ
แล้วกลุ่มตลาดนี่ผู้ใดมาซื้อพ่อ
ตลาดนี่ครับ
ครับ
อันนี้มีแม่ค้าสั่งจองครับ
อืม ของพ่อนี่บ่ครับ
มีแม่ค้า แม่น
พ่อแล้วพ่อตีบบอกจั่งซี้เนาะครับเนาะพ่อตีบก็บ่ได้ขายเฉพาะอันนี้เนาะพ่อตีบก็เฮ็ดผัก
แม่นครับเพราะว่าผมมีผักหลายๆอย่างแต่ว่า
อย่างอื่นนำ
อย่างนี่200ซุ้ม ผักกระแยงนี่200 ผักกันจอง100 ผักบุ้งแก้วนี่300ค่าต้มนี่200ค่าแกง300ค่าแกงนี่100มันรวบรวมไปกับมื้อนึงก็ตกหลายบาทอยู่
ครับ อืม อืมครับ
ครับผมก็สิ มื้อละ1,000 กว่าได้อยู่
ครับ
1,000 กว่ายังบ่ได้แต่ว่าถ้าหน้าฝน หน้าแล้งมันได้หลายกว่านั้นเพราะว่า ของชิ้นหนึ่งมันสิราคาเพิ่มโดยอัตโนมัติ
อืม
มันสิเป็น2 เท่า ครับผม
ครับ เอาถ้า ท่านผู้ชมอยากมาศึกษาการปลูกกับพ่อตีบนี่ติดต่อช่องทางใดครับ
ถ้าอยากมา
หรือว่าเอามาอยากได้พันธุ์ไปซื้อเนี่ย
ถ้าอยากได้พันธุ์ก็มา
มาซื้อพันธุ์นี่ครับ
เบอร์โทรครับ 092-530-2611 ของพ่อนันทพลโสภาทีหรือ 092 โอ้ยมาแม่น 084-956-4571 แม่รจนาโสภาทีครับทั้ง Facebook แม่รจนาโสภาที Facebook ของพ่อติบนายณัฐพลโสภาทีครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อตีบเด้อครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม